สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JustU Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง JustU Channel จะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่อง อธิษฐานรักในคืนดาวตก แต่ก่อนจะไปรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง JustU ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดให้แอดด้วยนะ ไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาขณะที่เซียมู่ซีนางเอกของเรื่องกำลังขึ้นลิฟต์เธอก็ได้ยินข่าวที่เด็กหนุ่มสองคนข้างๆดู โดยในข่าวพูดว่าตามสถานการณ์ของนักดาราศาสตร์ ดาวหางที่ ห้าพัน ปีจะเจอหนึ่งครั้ง กำลังจะเดินทางผ่านโลก สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้น จะทำให้โลกเกิดเรื่องมหัศจรรย์ แต่นางเอกก็ฟังไม่ได้สนใจ และรีบเดินตรงดิ่งเข้าไปในห้องของเทียนเจ๋อแฟนของเธอ พอเธอเข้าไปปุ๊บ เธอก็เจอกับโน้ตบุ๊กของพ่อ แถมในนั้นยังมีไฟล์เอกสารอะไรสักอย่าง พอเธอได้ของที่ต้องการแล้ว เธอก็จะกลับแต่จังหวะนั้นแฟนของเธอก็ดันเข้าห้องมาพอดี แถมยังพาหลินอีเพื่อนสาวคนสนิทของเธอมานัวเนียกันในห้องด้วย นางเอกจึงต้องแอบก่อนดีกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนหน้า หลินอีเธอโทรมาบอกนางเอกว่า พ่อของเธอไล่เทียนเจ๋อออก นางเอกเลยต้องรีบมาถามพ่อเลย ว่าไล่เทียนเจ๋อออกทำไม พวกเราจะมั่นกันแล้ว พ่อทำแบบนี้เทียนเจ๋อจะลำบากใจเอานะ พ่อบอกลำบากใจหรอ แล้วที่เขาเอาเครื่องสำอางปลอมไปขายล่ะเขาไม่ลำบากใจเลยใช่ไหม นางเอกบอกไม่จริงอ่ะ พ่อบอกมันคือเรื่องจริง พ่อมีหลักฐาน จากนั้นนางเอกก็มาหาเทียนเจ๋อต่อ เพราะเธออยากรู้ความจริงว่าเรื่องมันเป็นยังไง แต่พอมาถึงหน้าประตูห้อง เธอก็ได้ยินหลินวีบอกให้เทียนเจ๋อมาขอร้องเธอ เพราะตอนนี้เรื่องที่ขายเครื่องสำอางปลอมถูกค้นพบแล้ว เทียนเจ๋อถามเธอจะกลัวอะไร ฉันจะจัดการเรื่องทุกอย่างเอง นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้ละว่าเทียนเจ๋อหักหลังเธอแน่นอนมิหนำซ้ำตำรวจยังโทรมาบอกเธอว่า พ่อของเธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้วเสียชีวิตคาที่ ภาพตัดมาปัจจุบัน นางเอกเธอบอกตัวเองว่า เธอจะต้องเปิดเผยเรื่องสกปรกทั้งหมดที่พวกเขาทำต่อสาธารณชนให้ได้ ระหว่างที่เทียนเจ๋อกำลังนัวเนียกับหลินวีอยู่นั้น เขาก็บังเอิญเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เขาคิดว่าต้องเป็นนางเอกแน่นอน เขาเลยชวนหลินอีออกไปข้างนอก ให้นางเอกคิดว่าทางสะดวกแล้วจากนั้นเขาก็เอาแท่งเหล็กมาตีเธอ และจับเธอไปมัดไว้บนดาดฟ้า พร้อมกับเอาเหล้าเทใส่หัวเธอ นางเอกก็ถามว่าทำไมนายถึงต้องทำแบบนี้ เทียนเจ๋อบอกเธอก็ไปถามพ่อเธอสิ ถ้าไม่ใช่เพราะเขาบีบบังคับจนฉันไม่มีทางไป ฉันเองก็คงไม่ถึงขั้นฆ่าพวกเธอทิ้งหมดหรอก แล้วเขาก็โยนนางเอกลงไปเลย พร้อมกับทิ้งจดหมายลาตายลงไปให้เธอด้วย ในเวลาเดียวกัน จู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์ดาวหางตกทำให้เวลาย้อนกลับไป แล้วนางเอกก็ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล พอเธอเจอพ่อ เธอก็รีบกอดพ่อเลย เพราะเธอคิดว่าพ่อไม่อยู่แล้ว ระหว่างนั้นก็มีคนมาแอบถ่ายรูปอยู่ข้างนอกด้วย ต่อมาเธอก็ถามพ่อว่าหนูเข้าโรงพยาบาลมาได้ไง พ่อบอกก็ก่อนหน้านี้ลูกไปปีนเขากับเทียนเจ๋อ แล้วล้มขาหักมาไง นางเอกที่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันคุ้นๆ เธอเลยเปิดดูปฏิทินในโทรศัพท์ สรุปเธอย้อนเวลากลับมาจ้า แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างก็เหมือนเดิมเป๊ะ ซึ่งตอนนี้นางเอกเธอรู้ละว่าใครเป็นยังไงบ้าง คราวนี้แหละ เทียนเจ๋อกับหลินวี่โดนหนักแน่ ทางด้านชายที่กำลังแปะรูปนางเอกคนนี้ เขาชื่อว่าลู่เทียนฉี เป็นพระเอกของเรื่อง เมื่อสิบปีก่อนขณะที่เขาเพิ่งกลับมาจากเรียน เขาก็เจอข่าวที่พ่อเขาตกตึก ซึ่งพ่อเขาเป็นผอ.อยู่ที่ บี ดับเบิลยู Makeup Group และในข่าวเล่าว่าสาเหตุที่พ่อเขาตกตึกนั้น อาจจะเป็นเพราะถูกไล่ออกจากงาน เพราะรับสินบน และรวมถึงผลิตสินค้าปลอมคุณภาพต่ำ ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน มีคนโทรมาบอกพระเอกว่า ตอนนี้นางเอกกำลังรับสมัครผู้ช่วย พระเอกเลยบอกให้คนคนนั้น ช่วยทำเรซูเม่ปลอมให้เขาฉบับหนึ่ง วันต่อมาพระเอกเขาก็มาสัมภาษณ์งานกับนางเอกเลย แต่นางเอกเธอยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ พระเอกเลยสั่งให้เพื่อนแฮ็กคอมนางเอก จนคอมเธอใช้งานไม่ได้ จากนั้นเขาก็ไปช่วยซ่อม จนมันใช้งานได้ตามปกติ นางเอกที่เห็นถึงความเก่ง เธอเลยถามเขาว่าถอดรหัสเป็นไหม พระเอกบอกถ้าคุณจ้างผมก็ทำได้ทุกอย่าง นางเอกเลยเอาสัญญารับเข้าทำงานให้เขาเซ็นเลย วันต่อมาพระเอกก็ได้เริ่มงานเป็นวันแรก นางเอกเลยใช้ให้เขาเอาเอกสารในบริษัทมาให้เธอตรวจสอบหน่อย ระหว่างที่นางเอกกำลังตรวจสอบเอกสารอยู่ พระเอกก็ใช้จังหวะที่เธอเผลอ แอบติดแอปติดตามตัวเธอ ต่อมานางเอกก็ให้พระเอกช่วยเธอขนของกลับบ้าน เมื่อพระเอกเข้ามาในบ้านเธอได้แล้ว เขาก็บอกเธอว่าขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะ แล้วเขาก็เดินไปหาห้องทำงานของพ่อเธอเลย พอเขามั่นใจว่าเป็นห้องนี้ เขาก็พยายามไขประตู แต่ไขเท่าไหร่มันก็ไม่ออก ส่วนทางด้านนางเอกเธอก็จำได้ว่า พรุ่งนี้เป็นวันประชุมเลื่อนขั้นของหลินวี เธอจึงโทรไปบอกหัวหน้าสวีว่า ให้ช่วยเธอจัดการเรื่องเรื่องหนึ่งหน่อย วันต่อมาเทียนเจ๋อเขาเดินมาหานางเอกด้วยความโมโห แล้วถามเธอว่าเธอเป็นคนยกเลิกการเลื่อนขั้นของหลินวีหรอ นางเอกบอกใช่ มีปัญหาอะไรอ่ะ เทียนเจ๋อบอกเธอเคยสัญญาแล้ว แล้วเธอมากลับคำพูด มันส่งผลเสียต่อบริษัทมากเลยนะ นางเอกเลยยื่นเอกสารให้เขาดู แล้วบอกว่าในรายงานประจำไตรมาสที่แล้ว สัดส่วนค่าใช้จ่ายทางการตลาดของซีรีส์บูเบลผิดหมดเลย อีกทั้งข้อมูลการขายออนไลน์ของท้องถิ่นนี้ กับกำไรข้อมูลจริงๆก็ไม่ถูกต้อง ถ้าฉันเลื่อนขั้นตำแหน่งของเธอ มันก็กลายเป็นปัญหาของฉันนะสิ เทียนเจ๋อบอกเกิดปัญหาก็ต้องคุยกันเป็นการส่วนตัวก่อนสิ หลินวี่เป็นเพื่อนสนิทเธอไม่ใช่หรอ นางเอกบอกเพื่อนสนิทยังไม่มาหาฉันเลย แล้วนายจะเดือดร้อนอะไร เทียนเจ๋อก็เปลี่ยนเรื่องคุยเลย เขาบอกนางเอกว่าเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลก็ควรพักผ่อนอยู่บ้านนะ นางเอกบอกไม่ได้หรอก แฟนของฉันขยันขนาดนี้ ฉันก็ควรขยัน ต่อมาเมื่อเทียนเจ๋อกลับมาห้อง หลินอุยก็ถามเขาว่าความลับแตกไหม เทียนเจ๋อบอกไม่อะแต่ฉันสงสัยว่าตั้งแต่ที่ลู่เทียนฉีเข้ามา เซี่ยมู่ซีก็ดูเปลี่ยนไปหมดเลย หลินอุยถามแล้วเราจะทำยังไง เทียนเจ๋อก็สั่งให้เธอไปอ่อยพระเอก จากนั้นเขาก็แอบไปถ่ายรูปไว้ พระเอกก็ดันเห็นพอดี เขาก็เลยเดินมาชนเทียนเจ๋อ แถมยังเตะแก้วกาแฟให้หกใส่โทรศัพท์อีก เทียนเจ๋อก็ลำบากเลยทีนี้ รีบโทรเรียกช่างมาซ่อมเลย ด้านพระเอกที่เจอช่างซ่อมออกมาจากลิฟต์ เขาก็บอกให้ช่างกลับไปเถอะ โทรศัพท์ซ่อมเสร็จแล้ว แล้วเขาก็ให้เพื่อนตัวเองมาซ่อมโทรศัพท์ให้เทียนเจ๋อแทน เทียนเจ๋อก็ถามช่างว่าทำไมรูปล่าสุดถึงหายหมดเลย ช่างบอกไม่รู้ เพราะผมก็ซ่อมตามปกติ ในคืนนั้นนางเอกเธอก็ชวนพระเอกเข้าไปในห้องทำงานของเทียนเจ๋อด้วยกัน แล้วเธอก็สั่งให้เขาสำรองเอาไฟล์และข้อมูลทั้งหมดในคอมของเทียนเจ๋อมาให้เธอ ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังหาข้อมูลกันอยู่นั้นรปภ.ก็เข้ามาตรวจพอดี นางเอกเลยลากพระเอกลงมาแอบใต้โต๊ะ พอทั้งคู่อยู่ใกล้กัน คราวนี้พระเอกก็เคิมสิคะ แต่พอเขาได้สติ เขาก็บอกนางเอกว่าก๊อปข้อมูลเสร็จแล้ว จากนั้นนางเอกก็เอาข้อมูลมาตรวจสอบดู แต่เธอก็ยังไม่พบข้อมูลที่เธอกำลังตามหาอยู่ ระหว่างนั้นเทียนเจ๋อเขาก็ได้ซื้อชุดมาให้เธอ พอเธอเห็นชุด เธอก็จำได้ว่านี่มันเป็นชุดที่เทียนเจ๋อให้เธอใส่ แล้วเขามาขอเธอแต่งงานนี่ แต่เรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นในเดือนหน้า ทำไมถึงได้เกิดขึ้นก่อนเวลามากขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไร นี่เป็นจังหวะที่เธอจะพาลู่เทียนฉีไปด้วยพอดี ในเย็นนั้นนางเอกที่แต่งตัวเสร็จแล้ว เธอก็มาเรียกพระเอกให้ไปกับเธอ เมื่อมาถึงงานเทียนเจ๋อที่เห็นพระเอกก็ไม่พอใจเท่าไหร่ ขณะที่นั่งกินพระเอกก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน เพราะนางเอกบอกเขาว่าจะต้องเสร็จภารกิจก่อนสามทุ่ม เทียนเจ๋อที่ไม่ไว้ใจก็ขอตามพระเอกไปด้วย แต่นางเอกบอกไม่ต้องรอก เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ดูแลตัวเองได้น่ะ ต่อมาพอเทียนเจ๋อนั่งไปนานๆ แล้วเห็นว่าพระเอกยังไม่มาสักที เขาเลยเดินไปดูที่ห้องทำงานของเขา แล้วพบว่าคอมมันยังร้อนอยู่เลย แสดงว่าต้องมีคนมายุ่งกับคอมเขาแน่ๆ ซึ่งคนนั้นต้องเป็นพระเอกแน่นอน เขาเลยถือไม้กอล์ฟแล้วจะเดินไปที่หน้าตู้เพื่อจัดการพระเอก แต่จังหวะนั้นนางเอกได้มาเรียกเขาออกไปซะก่อน พระเอกเลยรอดตัวไป กลางดึกคืนนั้นทั้งสองก็มานั่งดูไฟล์ข้อมูลกัน พระเอกก็เอะใจว่าเทียนเจ๋อมีปัญหา แต่ทำไมนางเอกถึงรู้ล่ะ ทางด้านเทียนเจ๋อ ณฟังแม่บ้านของนางเอกก็ส่งข้อความมาบอกเขาว่า นางเอกกับพระเอกกำลังดูข้อมูลอะไรด้วยกันอยู่ไม่รู้ เทียนเจ๋อที่เห็นก็คิดในใจ ว่ามันเป็นอย่างที่เขาคิดไม่มีผิด ว่าสองคนนี้กำลังแอบวางแผนอย่างที่เขาคิดจริงๆ ด้านพระเอกที่เห็นว่านางเอกไม่ไหวแล้ว เขาเลยอุ้มเธอมานอน จากนั้นเขาก็ไปหาของสำคัญในห้องทำงานของพ่อเธอ แล้วเขาก็เจอรูปของพ่อเขากับพ่อนางเอกที่ถ่ายด้วยกัน แล้วข้างหลังเขียนว่าใจของฉันเป็นห่วงเธอชั่วชีวิต แต่กลับผิดต่อน้ำตาที่เธอไหลหลั่งเพื่อฉัน แต่พระเอกก็ดูไม่ได้สนใจคำพวกนั้นเลย เขาสนใจว่ารูปอีกคนที่หายไปคือใคร วันต่อมานางเอกเธอมาบอกพ่อว่าเทียนเจ๋อหลอกพวกเรามาตลอด เขาทำเครื่องสำอางปลอมออกมาขายในนามของบริษัท รูปพวกนี้คือหลักฐานที่หนูไปหาเจอจากบ้านของเขา ณฟังที่ได้ยินนางเอกคุยกับพ่อ เขาเลยแชทไปบอกเทียนเจ๋อ เทียนเจ๋อก็สั่งให้คนไปลักพาตัวนางเอก แล้วจัดการพ่อนางเอกซะ ส่วนทางด้านพระเอกที่เห็นว่าวันนี้แปลกๆ ทำไมนางเอกไม่มาทำงาน เขาเลยดูแอปติดตามเธอแล้วตามเธอไป จากนั้นเขาก็ไปจัดการพวกผู้ชายที่จับเธอมา แล้วรีบมาแก้มัดให้เธอเลย ระหว่างนั้นอาหวังได้โทรมาบอกนางเอกว่าเกิดเรื่องกับพ่อแล้ว เธอจึงรีบมาหาพ่อที่โรงพยาบาลเลย อาหวังบอกตอนนี้พ่อพ้นขีดอันตรายแล้ว แค่ยังไม่ได้สติ นางเอกถามแล้วเขาจะฟื้นมาเมื่อไหร่ อาหวังบอกบอกไม่ได้ย่ะ หมอบอกว่าเขามีโอกาสจะกลายเป็นเจ้าชายนิทรา นางเอกเลยบอกอาหวังว่าไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหน หรือใช้เงินมากเท่าไหร่ พวกเราจะต้องหาหมอที่ดีที่สุดให้ได้ อาบอกวางใจเธอ อาจะดูแลพ่อของเธออย่างดี ต่อมานางเอกเธอก็กลับบ้านมาเอาหลักฐานสำรอง แต่พอมาถึงบ้าน บ้านมันก็เละเทะหมดแล้ว แถมหลักฐานยังหายไปด้วย เธอจึงคิดว่านี่ต้องเป็นฝีมือของเทียนเจ๋อแน่นอน เธอจึงแจ้งตำรวจไว้ก่อน ระหว่างที่เก็บของ จู่ๆพระเอกก็พูดมาว่า ผมว่าต้องมีคนในบ้านเป็นสายให้กับเทียนเจ๋อแน่นอน นางเอกก็นึกได้ว่า เวลาเธอคุยธุระสำคัญอะไร ณฟังจะดูมีพฤติกรรมแปลกๆตลอด แสดงว่าต้องเป็นเขาแน่นอน เธอเลยบอกให้พระเอกไปเก็บของ แล้วไปอยู่โรงแรมเป็นเพื่อนเธอ พระเอกที่บัตรเขาเป็นของปลอม เขาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ เขาไปอยู่โรงแรมไม่ได้ เขาเลยชวนนางเอกมาอยู่บ้านเขาแทน เมื่อมาถึงบ้าน เขาที่เห็นว่าขาเธอมีแผล เขาเลยจับเธอนั่งลงแล้วทำแผลให้ ระหว่างที่ทำ เขาก็ดันไปเห็นสร้อยที่นางเอกใส่ เหมือนกับสร้อยที่พ่อเคยให้เขาไว้เลย เขาเลยสงสัยว่าเธอมีสร้อยเส้นนี้ได้ไง ส่วนนางเอกก็คิดว่าเขาจ้องหน้าอกเธอ เธอเลยเตะเขาเข้าให้ แถมยังด่าว่านายมันคนโรคจิต ในคืนนั้น นางเอกเธอก็ฝันถึงเหตุการณ์ที่เทียนเจ๋อทำร้ายเธอ เธอจึงนอนไม่หลับ และเดินลงมาถามพระเอกว่า ถ้าหากว่ามีคนหนึ่งทำร้ายคนที่นายใกล้ชิดที่สุด ทั้งๆที่นายก็รู้ว่าเขาคือใคร แต่ว่านายไม่มีหลักฐาน นายจะทำยังไงหรอ พระเอกบอกผมคงอยากจะฆ่าเขาละมั้ง แต่ผมไม่ทำแบบนั้นหรอก ผมจะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น จากนั้นก็ค่อยๆจับจุดอ่อนของเขา เอาความเจ็บปวดที่ผมได้รับ คืนให้เขาเป็นสิบเท่า นางเอกบอกวันนี้คุณพูดดีนะ ต่อมาพระเอกก็ถามเธอว่าสร้อยเส้นนี้ของคุณดูพิเศษมากเลย นางเอกบอกสร้อยเส้นนี้พ่อฉันกับเพื่อนของเขาเป็นคนออกแบบด้วยกัน แต่ว่าเพื่อนคนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ลุงลู่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพ่อฉัน หลังจากที่เขาเสียชีวิต พ่อฉันไม่เคยให้ใครแตะต้องห้องทำงานของเขาเลย ต่อมาหลังจากย้ายบริษัท พ่อฉันยังคงรักษาห้องทำงานห้องนั้น ที่พวกเขาริเริ่มกิจกรรมด้วยกันมาตั้งแต่ต้น เวลาวันครบรอบวันเสียชีวิตของทุกปี เขาก็จะไปนั่งอยู่ที่นั่นทั้งวัน พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดละ หรือว่าพ่อนางเอกจะไม่เกี่ยวข้องกับการตายของพ่อเขานะ วันต่อมานางเอกที่ได้รับข่าวว่า เธอถูกย้ายไปที่บริษัทลูก เธอเลยมาต่อว่าเทียนเจ๋อเลย ว่าพวกนายมีสิทธิ์อะไรมาย้ายฉัน เทียนเจ๋อบอกนี่เป็นความคิดเห็นของคณะกรรมการบริหาร เธอเองก็ถือโอกาสนี้พักผ่อนด้วยไง นางเอกถามแล้วทำไมหลินวีถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ นี่ก็เป็นความต้องการของคณะกรรมการบริหารเหมือนกันหรอ หรือเป็นความต้องการทางกายภาพของนาย พวกนายอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วนี่ สักวันพวกนายจะต้องชดใช้ ต่อมาเมื่อนางเอกเข้ามาในบริษัทลูก เธอก็ถามเลขาว่าพนักงานหายไปไหนกันหมด เลขาบอกลาพักร้อนน่ะ นางเอกเลยให้เลขาเรียบเรียงข้อมูลพนักงานมาให้เธอหน่อย ต่อมานางเอกที่นั่งดูปฏิทิน เธอก็บอกกับตัวเองว่า ถ้าอิงตามปฏิทินแล้ว อีกไม่นานบริษัทลูกก็จะถูกยุบ เธอต้องหยุดเรื่องนี้ก่อน เพราะเธอจะถูกเทียนเจ๋อไล่ออกจาก บี ดับเบิลยู ไม่ได้ ทางด้านพระเอกเขาลางานมาสืบข้อมูล ที่คลินิกแพทย์ส่วนตัวของลีหมิง ซึ่งอาการของลีหมิงที่ระบุไว้คือ นอนไม่หลับ ฝันเยอะ ห่อเหี่ยว โมโหง่าย โรคคิดว่าตนจะถูกทำร้าย ซึ่งอาการทั้งหมดนี้ปรากฏขึ้นหลังจากที่พ่อพระเอกเสียชีวิต หรือว่าอุบัติเหตุการตายของพ่อเขาจะเกิดขึ้นกับลีหมิง ทางด้านนางเอกเธอได้ไปหาหัวหน้าเกา เพื่อปรึกษาเรื่องนิทรรศการ เพราะเธออยากรู้ว่าทำไมโควต้านิทรรศการถึงถูกยกเลิก หัวหน้าเกาบอกนิทรรศการล้วนมีการแข่งขัน ตอนนี้การแข่งขันดุเดือดมาก โควต้านิทรรศการมีจำกัด พวกเราทำได้แค่ดันสินค้าที่มียอดขายรั้งท้ายทิ้งไป นางเอกบอกหัวหน้าเกามีเงื่อนไขอะไรก็พูดมาตรงๆเถอะค่ะ หัวหน้าเกาบอกง่ายมาก ถ้าคุณสามารถอยู่เป็นเพื่อนผมได้คืนนึง เรื่องนิทรรศการก็จะเป็นเรื่องเล็กๆ นางเอกที่ขยะแขยงที่มือเขามาโดนตัวเธอ เธอเลยฉีดสเปรย์ใส่เขาเลย แถมจังหวะนั้นพระเอกก็เข้ามาช่วยเธอไว้ได้พอดี ต่อมานางเอกก็เปิดคลิปเสียงให้ประธานหลิวฟัง ตอนที่เธอสนทนากับหัวหน้าเกา หัวหน้าเกาก็พยายามแก้ตัวว่าเขาไม่ได้พูด แต่ประธานหลิวก็ได้ไล่ให้เขาออกไป จากนั้นประธานหลิวก็ขอโทษนางเอกด้วย และจะคืนโควต้านิทรรศการให้กับบริษัทลูก นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ขอบคุณเขามาก และเอาแบบแผนนิทรรศการใหม่ให้เขาดู ประธานหลิวที่เห็นก็ดูจะพอใจเป็นอย่างมาก ในเมื่อทุกอย่างราบรื่น นางเอกกับพระเอกก็ต้องฉลองกันสักหน่อย แต่ฉลองอีท่าไหนไม่รู้ นางเอกเมาปลิ้น จนต้องขี่หลังพระเอกกลับบ้านเลย แถมตอนที่พระเอกอุ้มเธอมาส่งที่ห้อง เธอยังขโมยจูบเขาด้วยนะ ทีนี้พระเอกก็อดใจไม่ไหวสิคะ จูบมาจูบกลับไม่โกง เช้าวันต่อมา นางเอกที่ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่า เสื้อผ้าตัวเองถอดกระจัดกระจายอยู่ข้างล่างเตียง เธอก็นึกถึงเรื่องเมื่อคืนได้ ว่าเธอไปจูบพระเอกก่อน เธอเลยกรี๊ดหนักมาก จากนั้นพอเธอมาหยิบกระเป๋า เธอก็บังเอิญทำของตก พอเธอก้มลงไปเก็บ เธอก็เห็นรูปของเธออยู่ใต้โซฟา เธอเลยเก็บมาด้วย และมานั่งคิดที่บริษัทว่า พระเอกต้องชอบเธอมานานแล้วแน่ๆ เธอจะทำยังไงดีล่ะ จะปฏิเสธตรงๆก็ไม่ได้อีก กลัวไปทำร้ายจิตใจเขา จะว่าไปนางเอกก็หลงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย แต่พอถึงเย็นนั้น เธอก็ตัดสินใจเรียกพระเอกมาคุยเลย ว่าคนอายุแบบนาย เจอผู้หญิงที่ทั้งสาวทั้งสวย อีกทั้งบ้านยังมีฐานะก็ใจสั่นเป็นเรื่องปกติ นายวางใจได้นะ ฉันจะไม่ไล่นายออกเพราะเรื่องนี้ พระเอกบอกแต่เมื่อคืนคุณรุกก่อนนะ นางเอกบอกไม่ไม่ ที่สำคัญคือฉันรับความรู้สึกของนายไม่ได้ เรื่องเมื่อวานก็ถือซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นละกัน พระเอกนี่ถึงกับงงเลย เขายังไม่ได้สารภาพรักก็โดนปฏิเสธซะแล้ว วันต่อมาเทียนเจ๋อก็มาต่อว่าหลินอุ๋ยว่า ไหนเธอสั่งให้คนไปยกเลิกนิทรรศการแล้วนี่ แล้วทำไมบริษัทลูกถึงยังจัดได้อยู่ หลินอุ๋ยบอกฉันจัดการแล้วจริงๆนะ เดี๋ยวฉันโทรไปถามหัวหน้าเกาก็ได้ เทียนเจ๋อบอกหยุดเลย เรื่องนี้เขาจัดการเอง จากนั้นเขาก็ไปปล่อยข่าวให้บริษัทลูกที่นางเอกดูแลอยู่เสียหาย จนพวกผู้ถือหุ้นไม่พอใจ และมาต่อว่านางเอกที่บริษัท นางเอกบอกข่าวพวกนี้มีเจตนาร้าย ส่วนประกอบของพวกเราไม่มีปัญหาแน่นอน ผู้ถือหุ้นก็ไม่ยอมและบอกให้นางเอกยกเลิกจัดงานนิทรรศการซะ นางเอกบอกไม่ค่ะ เพราะตอนนี้กระแสตอบรับในการจัดนิทรรศการค่อนข้างดี ฉันเชื่อว่าการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ สามารถเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทลูกอย่างน้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นถามแล้วถ้าไม่ได้เท่านั้นล่ะ นางเอกบอกฉันยินดีที่จะลาออก วันต่อมาวันนี้เป็นวันที่แบรนด์เครื่องสำอางของบริษัทลูกที่นางเอกดูแลต้องไลฟ์ แต่นายแบบที่หามาไลฟ์เกิดปัญหานิดหน่อย แอดว่านี่ต้องเป็นฝีมือของเทียนเจ๋อแน่นอน นางเอกเลยแก้ไขสถานการณ์ โดยให้พระเอกไปไลฟ์แทน แถมกระแสตอบรับยังดีมากๆด้วย ทำให้หลินอวี่และเทียนเจ๋อที่ดูไลฟ์ไม่พอใจมาก หลังเลิกไลฟ์ ขณะที่พระเอกกำลังเช็ดหน้าอยู่ เพื่อนของเขาก็โทรมาหาเขาจึงออกไปคุยข้างนอก และเห็นว่าเทียนเจ๋อกับลีหมิงกำลังคุยอะไรกันอยู่ แสดงว่าสองคนนี้ต้องสมรู้ร่วมคิดกันแน่ คืนนั้นเขาจึงแอบบุกเข้าไปในบ้านของลีหมิงเพื่อหาหลักฐาน แล้วเขาก็มาเจอกับสัญญาโอนหุ้น เขาเลยคิดว่าลีหมิงน่าจะอยากซื้อ บี ดับเบิลยู แน่ เขาเลยถ่ายรูปเก็บไว้ ทางด้านลูกน้องของลีหมิงที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดว่ามีคนบุกรุกห้องทำงานเขาจึงรีบบอกลีหมิงเลยลีหมิงก็สั่งให้เขากลับรถทางด้านพระเอกที่เดินสำรวจมาเรื่อยๆจู่ๆเขาก็มาเจอกับนาฬิกาของพ่อเขาเขาจึงคิดว่าลีหมิงเนี่ยแหละต้องเป็นคนฆ่าพ่อเขาแน่นอนทางด้านลีหมิงที่กลับมาแล้วเขาก็ให้ลูกน้องตรวจสอบว่ามีเอกสารอะไรหายไปไหมลูกน้องบอกไม่มีแต่เอกสารที่ถูกรื้อส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับ บี ดับเบิลยู หรือนี่จะเป็นฝีมือของเทียนเจ๋อลีหมิงก็ยังไม่ปักใจเชื่อเขาให้ลูกน้องไปตามสืบดูก่อนบ่ายวันต่อมาข่าวที่เทียนเจ๋อผลิตเครื่องสำอางปลอมก็ถูกเผยแพร่แถมยังมีอีเมลลับส่งสัญญาโอนหุ้นมาให้นางเอกดูด้วยนางเอกที่อ่านดูก็รู้ละว่าเรื่องทั้งหมดต้องเป็นฝีมือของลีหมิงระหว่างนั้นเลขาก็มาแจ้งเธอว่าตอนนี้ลีหมิงซื้อหุ้นของ บี ดับเบิลยู จำนวนมากแต่ว่าเทียนเจ๋อกับหลินอุ๋ยเพิ่งถูกพนักงานสอบสวนพาตัวไปทางด้านลีหมิงตอนนี้เขารู้แล้วว่าคนที่บุกรุกเข้ามาคือลู่เทียนฉีเขาจึงสั่งให้ลูกน้องไปจัดการพระเอกกับนางเอกพร้อมๆกันลูกน้องจึงจับตัวนางเอกมาแล้วส่งข้อความให้พระเอกมาหาเขาเดี๋ยวนี้พระเอกก็มาตามนัดนะแล้วเขาก็วางแผนไว้ดีมากจัดการไอ้ลูกน้องของลีหมิงจนสลบไปเลยพอช่วยนางเอกได้แล้วนางเอกก็พาพระเอกมาที่ห้องทำงานเก่าของพ่อเธอแล้วมานั่งทำแผลให้เขาพร้อมกับถามเขาว่ามีอะไรจะบอกฉันไหมลู่เทียนฉีพระเอกบอกผมยอมรับว่าตอนแรกที่ผมเข้าใกล้คุณเพราะผมอยากจะสืบว่าพ่อผมตายได้ยังไงนางเอกถามนายสงสัยว่าพ่อฉันฆ่าพ่อนายหรอพระเอกบอกผมเคยสงสัยน่ะแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าลีหมิงคือฆาตกรที่ฆ่าพ่อผมแต่ว่าผมยังไม่มีหลักฐานผมขอโทษนะที่หลอกคุณนางเอกบอกฉันไม่ได้โกรธสักหน่อยพระเอกเลยถามว่าคุณชอบผมหรอถึงไม่โกรธนางเอกบอกใครชอบนายกันพระเอกบอกงั้นผมชอบคุณแล้วเขาก็ดึงเธอเข้ามาจูบเลยวันต่อมาลูกน้องของลีหมิงก็จับตัวอาหวังไปแล้วให้อาหวังโทรถามนางเอกว่าอยู่ไหนนางเอกบอกหนูอยู่ห้องทำงานเก่าของพ่อนะคะจังหวะนั้นพระเอกที่พลิกหลังรูปแล้วเจอแฟลชไดรฟ์เขาเลยเอามาเปิดดูซึ่งมันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ลีหมิงอยู่กับพ่อพระเอกในวันที่เกิดเหตุจนพ่อเขาตกตึกพอทั้งคู่รู้ความจริงแล้วก็จะเอาหลักฐานนี้ไปแจ้งตำรวจแต่ระหว่างนั้นพวกลีหมิงก็ได้เข้ามาสกอนนางเอกที่มีไหวพริบเธอเลยกดปุ่มไลฟ์แล้วหันกล้องมาทางลีหมิงจากนั้นเธอก็บอกลีหมิงว่าถ้าเธอให้แฟลชไดรฟ์ไปลีหมิงจะปล่อยพวกเธอไปได้ไหมลีหมิงบอกได้แต่พอเขาได้แฟลชไดรฟ์ไปปุ๊บเขาก็สั่งให้ลูกน้องจัดการพระเอกกับนางเอกเลยหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็มาพอดีทำให้ลีหมิงถูกตำรวจจับตัวไปแถมยังโดนหลายข้อหาด้วยสองปีต่อมาพอผ่านเรื่องร้ายๆมาได้ความรักของพระเอกกับนางเอกก็หวานชื่นมีจูบกันในห้องทำงานด้วยนะจะหวานกันไปไหนเนี่ยและเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending เรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JustU ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ